ทำไมเบอร์มันแบบนี้อะเบอร์แปลกๆอะทุกคน ฮัลโหล นี่พ่อแม่แมงมุมมันหรือเปล่า
กล้าดีนักมาท้าฉัน เดี๋ยวตีสามเจอกัน
สวัสดีค่ะ เจ้าแมงมุมขายาว
We're going to play one last game.
ฉันจะจับ แพ้อีกละ เล่นทีไรอ่ะแพ้ทุกทีเลยถ้ามันมาในชีวิตจริงนะชิคกี้พายอ่ะจะจับแข้งจับขาจับไหล่จับตูดแล้วก็ฟาดปัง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 เลย ไปดูไทยรัฐหน่อยดีกว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมห้องเรารกแบบนี้อะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ หรือว่า ขโมยขึ้นบ้านเราไม่จริงอ่ะ กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ เล่นเกมต่อดีกว่า โอ๊ยตายแล้ว เฮ้ย ทำไมมันมีลูกแมงมุมเยอะขนาดนี้ เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะ ความสวยความสวยคุณนาย เธอ คุณนาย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 
นี่เฮ้ยกิ๊ดกัดอะไรเนี่ยดังไปจนถึงปากซอยนู่นเนี่ย
เธอห้องฉันทางเนี้ยนี่ลูกแมงมุมมาเต็มไปหมดเลยนะ
ห้องเธอรกหรือเปล่าเธอไม่ทำความสะอาดน่ะ
เมื่อวานก่อนอ่ะเธอกับผมสวยเพิ่งเก็บของให้ฉันอ่ะแล้วห้องทางโน้นนะมันรกรุงรังหมดเลยยามเหมือนคนรื้อของอ่ะไม่ใช่คุณนายใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ฉัน
คุณนายแต่จู่ๆอ่ะลูกแมงมุมอ่ะมันมาเยอะได้ยังไงอ่ะ
นี่พักผ่อนเยอะๆนะชิคกี้พายฉันว่าเธอนี่ไปกันใหญ่แล้วแหละ
โอเคเธอขึ้นมาช่วยดูหน่อยสิมันมีจริงนะคุณนาย
โอเค ชิคกี้พายนะชิคกี้พาย ไม่เห็นจะมีแมงมุมสักตัวเลยห้องก็ปกตินะสงสัยชิคกี้พายจะนอนน้อยตานางฝาดไปหมดแล้วเนี่ย ห้องก็ไม่ได้รกอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่น่าจะมีขโมยขึ้นบ้านนะคุณนายอ่ะก็ไม่ยอมเชื่ออีก เอ๊ะใครส่งข้อความมา เดี๋ยวก่อนทำไมเบอร์มันแบบนี้อะเบอร์แปลกๆอะทุกคน
สวัสดีชิคกี้พาย เมื่อเห็นเบอร์นี้กรุณาโทรกลับมาด่วน หรือว่าจะเป็นเบอร์ของเทพบุตรเทพบุตรเหมือนพระเอกในตุรกีอะ มันจะต้องใช่แน่ๆงั้นอะฉันขอแท็ก message หาเขาก่อนรู้แล้วเดี๋ยวเราโทรหานะจ๊ะ ไม่ตอบสักทีอะ ตื่นเต้นอะ พระเอกหล่อโทรมาหาเดียน ทำไมไม่โทรมาสักทีอ่ะ นี่ทุกคนหรือว่าเราอ่ะจะโทรไปดีเขาบอกว่าโทรมาด่วนแสดงว่าเขาอ่ะจะต้อง อะไร
นี่
อะไร
เธอจะโทรหาใครอ่ะ
ก็เนี่ยมีคนส่งข้อความมาหาฉันอ่ะเบอร์เธอดูสิศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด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 เก้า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 หกหกหกอ่ะ
อาจจะเป็น call center ก็ได้จะโทรไปทำไมล่ะ
แต่ว่าฉันก็อยากจะโทรไปอ่ะเผื่อว่าเป็นพระเอกตุรกีคนนั้นน่ะที่ฉันน่าชอบดูอ่ะฉันจะโทรไปหน่อย
เฮ้ย เพอเจอนะเธออะ
โอ๊ยไม่เพอเจอหรอกนี่ออกไปเลยนะฉันจะลองโทร
เออเออแล้วก็ห้องเธอไม่ได้รกอย่างที่เธอคิดนะ
เออ
ไม่เห็นมีแมงมุมแมงมุมอะไรเลยห้องมันก็ปกติดีไอคนไม่ปกติอ่ะคือเธอ
ไปแล้วรำคาญ เออเดี๋ยวก่อนคุณนายเมื่อกี้ว่าเลยนะ ไม่มีหรอ ไม่ใช่หรือว่าเราอ่ะจะเล่นเกมเยอะเกินไป เออ ช่างมันเราอ่ะตัดเรื่องนั้นไปดีกว่าชีพายอ่ะโทรไปแล้วนะทุกคน ติดแล้ว ติดแล้ว มานั่น ฮัลโหล ฮัลโหล ไฮ ฮัลโหล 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 excuse me สวัสดีค่ะฮัลโหลได้ยินฉันไหมสบายดีบอ อะไรอ่ะ ตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงคงไม่มีอะไรหรอกเราอะไปหาคุณนายดีกว่า
เอ้า
เอ้า เอ้าคุณนายอยู่นี่เองเหรอนี่ไม่ได้ขึ้นไปบนเหรอ
ใช่ ไม่ฉันปวดท้องฉันห้องน้
เดี๋ยวก่อนฉันถามเธอจริงๆเหอะเมื่อตะกี้อ่ะเธออ่ะไม่เห็นแมงมุมจริงๆเหรอ
ำไม่เห็นนะไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวอ่ะ
นี่คุณนายฉันอะโทรไปเบอร์เมื่อกี้แล้วอ่ะแต่ไม่เขาไม่ตอบเลยอ่ะ
ก็ฉันบอกแล้วเบอร์แปลกแบบนี้จะโทรไปทำไม
โอ้โอ้นี่ถ้าเธอไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรวันนี้เธออยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยนะไอ้ผมสวยมันอะบอกว่าจะไปปาร์ตี้วันเกิดของใบบัวมันอะงานหน้าเธออะนอนเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะมันจะลาย
โอเคโอเคนอนก็นอน
โอเคขอบใจนะยังไงเธอก็ไปปัดกวาดห้องนั้นให้หน่อย
ก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปดูให้อีกทีนึง
โอเค ช่วงเนี้ยเราอะ ทำอะไรดีอะ โทรหาเอสดีกว่า ตัวนี้นี่ไม่ค่อยรับสายสงสัยติดผู้หญิงแน่เลยอะเออฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงชิคกี้พายโทรมาแต่เช้าเลยมีอะไรเหรอ
นี่เอสฉันมีเรื่องอะไรจะขอร้องเธอหน่อยอะ เธอมาหาฉันที่บ้านหน่อยได้ไหมอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไป ชิคกี้พาย
โอ๊ยเธอมาแล้วเหรอนี่เธอเข้ามาบ้านก่อน
มีอะไรอ่ะโทรปลุกแต่เช้าเลยอ่ะง่วงอยู่เลยเนี่ย
นี่นี่ เธอฉันน่ะเล่าให้คุณนายฟังแล้วนะเขาไม่เชื่อฉันน่ะแล้วหาว่าฉันน่ะงกขี้รกขี้รุงรังอะไรไม่รู้ห้องฉันไม่สะอาดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเธอเล่าเธอเล่าดีๆฉันงง
เดี๋ยวก่อนก็คุณนายอย่างมันไม่เชื่อฉันว่าฉันน่ะเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ
งงงงแล้วตอนนี้ฉันงงแล้วเหตุการณ์อะไรตกลง
เธอฟังฉันดีๆเมื่อเช้าอ่ะฉันเล่นเกมอยู่แล้วที่เนี้ยหรือว่าฉันอ่ะไม่ได้พักผ่อนฉันเล่นเสร็จฉันไปห้องฉันเธอเหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบห้องฉันอ่ะเกะกะรกมากเลยนะทั้งๆที่ฉันอ่ะเก็บเรียบร้อยแล้วว่ะจะว่าขโมยขึ้นอ่ะก็ไม่ใช่แล้วพอฉันกลับมาที่ห้องนี้อ่ะเธอลูกแมงมุมอ่ะเต็มห้องนี้เลยนะ
จริงเหรอ
โอ้ตัวเล็กตัวใหญ่เต็มไปหมดเลยอ่ะเธอเธอเชื่อฉันเธอฟังฉันเธอไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะนี่เธอรู้หรือเปล่าฉันเห็นนะฉันตกใจแล้วฉันก็เรียกมันแต่พอคุณนายขึ้นไปอ่ะมันบอกว่าฉันน่ะเพ้อเจ้ออ่ะฉันน่ะบ้าฉันตาฝาดฉันเล่นเกมเยอะฉันน่ะหมกมุ่นอยู่กับอะไรก็ไม่รู้เงี้ย
แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอพูดถึงแมงมุมใช่ไหมเธอเห็นแมงมุมเยอะเลยใช่ไหมชิคกี้พายฉันพอรู้แล้ว
เธอรู้อะไรอ่ะเอสเธอบอกฉันหน่อยได้ไหมหรือว่าบ้านฉันอ่ะจะเป็นรังของแมงมุมเหรอ
อืมฉันว่าเรื่องเนี้ยฉันก็พอที่จะเชื่อนะเพราะว่าตอนที่ฉันดูคลิปมันมีคลิปคลิปหนึ่งอ่ะของพวกฝรั่งอ่ะที่เขาลองของอะไรอ่ะมันมีพวกแมงมุมขายาวอ่ะเยอะโผล่มาเยอะเยอะเลยใช่ไหมฉันว่าเธออะไปทำอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่า
มีคนเคยเจองั้นเหรอเอส
ใช่
แต่ฉันยังไม่ได้เจอเลยนะฉันเพิ่งเจอเมื่อเช้าอ่ะเป็นแมงมุมตัวเล็กนะแต่เธอพูดถึงแมงมุมขายาวอ่ะอย่าบอกนะในเกมเฉยๆมั้งแต่จริงๆอะนะถ้ามันมีแมงมุมขายาวอะในชีวิตจริงอะนะเอสฉันจะจับแบบนี้แบบนี้แล้วก็ฟาดมันเต้ ระบาดกลับมาเลย
พูดแล้วขนลุกเธอไม่เชื่อเธอไม่อยากลบหลู่หรอกเธอไม่กลัวเหรอ
งั้นอ่ะเธออยู่กับฉันคืนนี้ได้ไหมอ่ะตีสามอ่ะเราอ่ะฉันอยากจะรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า
เเออไม่ได้หรอกเออเดี๋ยวแฟนฉันจะหึงอ่ะแฟนฉันเป็นยิ่งเป็นคนขี้หึงด้วยตอนเย็นเนี่ยก็มีนัดกันอยู่ไปทานข้าวอ่ะคงอยู่ด้วยไม่ได้
เธอนี่ไม่เห็นหัวเพื่อนเลยอะไรอะไรก็แฟนอะไรอะไรก็แฟนโอเคไม่อยู่ก็ไม่อยู่
งั้นฉันไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกัน
เออ ทำไงดีอะทุกคน
เออชิคกี้พายถ้าเธออยากรู้อ่ะเธอลองโทรไปเบอร์นี้สิศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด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 เก้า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 หกหกหกนะถ้าเธออยากรู้อ่ะเธอลองโทรไปสิฉันไปนะโอเคบ๊ายบายเจอกัน
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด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 เก้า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 หกหกคล้ายๆเบอร์ที่ส่งข้อความมาให้เราเลยอะ จริงด้วยทุกคนเบอร์เมื่อเช้าที่ส่งข้อความมาให้ชิคกี้พายไงนั่นน่ะชาเลตแม่ว่านะแม่จะต้องไปฝากหนูไว้กับแม่ใบบัวแล้วล่ะ ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จสักที เกือบลืมไปแล้วล่ะเกือบไม่ได้อาบน้ำเฮ้ย ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ยทำไมยายคุณนายอะไม่เห็นขึ้นมาที่ห้องชิคกี้พายสักที กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ my god ตีสองแล้วทุกคนงั้นน่ะชิคกี้พายจะโทรแล้วนะ นี่ทุกคน ชิคกี้พายอะจะโทรแล้วนะ เราอะ นี่ ติดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินเสียงชิคกี้พายหรือเปล่า ทำไมไม่ตอบอ่ะ เดี๋ยวค่อยโทรอีกทีหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวก่อนทำไมมันไม่ตอบเราอ่ะหรือว่ามันยังไม่ถึงตีสามมันจะไม่ตอบ โทรอีกทีหนึ่งดีกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลนี่พ่อแม่แมงมุมมันหรือเปล่า
ใช่ เอาเบอร์เรามาจากไหน
ใช่ใช่จริงๆใช่ไหมก็ฉันน่ะเอาเบอร์มาจากเมื่อเช้านี่ไงมีคนส่งข้อความมาหาฉันนี่พวกเธออ่ะมีจริงหรือเปล่าถ้ามีจริงอ่ะก็มา ชิคกี้พายสิชิคกี้พายอยากจะรู้จังเลยนะไอ้แมงมุมขายาวมันจะขายาวจริงๆหรือเปล่า
กล้าดีนักมาท้าฉัน เดี๋ยวตีสามเจอกัน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ๊ยทำไมรีบวางสายล่ะ แล้วตีสามมันบอกว่า เนี่ยทุกคนได้ยินอย่างที่ชิคกี้พายอ่ะได้ยินไหมมันบอกว่าตีสามอ่ะค่อยมาเจอกันแสดงว่าที่เอสมันพูดว่าพวกฝรั่งอ่ะมันลองดีแล้ว เขาอ่ะก็เชื่อนะแมงมุมขายาวอ่ะมันมีจริง ชิคกี้พายอ่ะจะลองดูว่าตอนตีสามเนี่ย แมงมุมอ่ะมันจะออกมาจริงๆหรือเปล่าอย่าทิ้งชิคกี้พายไปไหนนะ ตอนนี้อะ ตีสองจะสามสิบแล้ว คุณนายเหรอ
ใช่
เธอเข้ามาสิ
นี่ชิคกี้พาย ดึกป่านนี้แล้วเธอยังไม่นอนอีกเหรอแล้วเมื่อกี้คุยกับใครอ่ะฉันอยู่ห้องนู้นฉันยังได้ยินเลย
ก็ฉันอ่ะจะต้องรอตีสามมาสิเนี่ยฉันกินกาแฟไปสิบแก้วอ่ะนี่ถ้าเธอไม่เชื่อที่ฉันอ่ะบอกเธอนะเธออ่ะก็ไม่ต้องเชื่อแต่ฉันจะบอกให้เธอนะไอเอสอ่ะมันเชื่อนะว่าไอแมงมุมขายาวอ่ะมันมีจริงเมื่อเช้าฉันบอกว่าแมงมุมมันอยู่ในห้องอ่ะมันมีจริงแล้วเมื่อกี้อ่ะฉันคุยกับพ่อแม่ของแมงมุมด้วยมันบอกว่ามันมีจริงแล้วตอนตีสามอ่ะมันจะออกมาหาฉัน
เฮ้ยเพอเจอน่ะมันมีที่ไหนล่ะแมงมุมแมงมุมฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วมันไม่มี
เออเออเออถ้าเธอไม่เชื่อก็แล้วแต่นี่เธอนอนตรงโน้นเลยนะฉันจะนอนรอก่อน
สรุปเธอให้ฉันนอนกับเธอเหรอเนี่ย บอกอะไรให้ยังไม่ค่อยฟังเลยชิคกี้พายอ่ะนอนนี่ก็ได้ ไม่ใช่ที่นอนของตัวเองนอนไม่ค่อยหลับอ่ะเฮ้ยชิคกี้พาย ชิคกี้พาย ชิคกี้พาย เฮ้ยนอนขนาดเนี้ยปล่อยให้มันนอนคนเดียวอย่างนี้ดีกว่าคุณนายไม่สนใจแล้วคุณนายไปนอนที่ห้องแล้วเว้ยไปละเฮ้ย
อ้าว แล้วยี่คุณนายอ่ะหนีไปไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ย ตีสามแล้ว นี่ทุกคนเขาบอกว่าพวกแมงมุมอ่ะมันจะชอบที่มืดแล้วก็จะอยู่บนผนังกำแพงมุมต่างๆ
หรือว่าในห้องน้ำ
หรือว่า เขาแค่แกล้งเราอ่ะเดี๋ยวรอสักพักนึงก็ได้ อ๋อ ไปทำไมง่วงแบบนี้เนี่ย นี่ เจ้าแมงมุมไหนบอกจะมาไงไม่มีจริงก็ไม่บอก คุณนาย คุณนายเคาะประตูทำไมมีอะไรหรือเปล่าเข้ามาสิ